ขอร้องเลยครับผม
โอ้
นี่
ย เดี๋ยวนะคุ้มบ่คุ้มเนี่ยเอาให้เพิ่นท่าให้คุ้มบ่คุ้มให้เพิ่นท่าให้
นะครับเดี๋ยว อันปกติท่านี่เอามือท่าครับเป็นอย่างต้องเอาหัวถูมานั่นครับผม มันเป็นพิธีกรรม
เดี๋ยว โอ้ยเอาท่าได้ยังนี่ท่าได้ยังพี่น้องสิเบิ้งนี่สิตัดสินใจเนี่ยเอา
ครับบ่มีน้ำหอมครับแต่เป็นอย่างครับหอมป่ะ
ท่าเดียวเนี่ย
ครีมเราไม่มีสีไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะครับผมแต่มันหอม
เอาเบิ้งใกล้ๆนะวะ
หอมเอง
เอาให้เพิ่นเบิ้งใกล้ๆโอ้ย
หนูรู้แล้ว พ่อใหญ่กองได้ไอดอลมาจากใดคอยรู้แล้ว ในตอนนี้
ไอ้ไปไอดอลคนเลย
ไอพี่ไผ่เป็นไอดอลเรื่องอะไร
นี่
เรื่องการใช้ชีวิต
ปาด ปาดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้เพิ่นเปรียบเทียบได้จังไดเดี๋ยวนะ
ครับผม เริ่มโมเมนต์แล้วครับผมก็เริ่มหน้าแดงแล้วครับ
ข้างซ้ายนี่คือท่าไปแล้วเด้อค่ะข้างซ้ายนี่ท่าไปแล้วอ่านข้างขวา
ทางบ้านบอกว่าแฟนเขาหยอกกัน ด้อมไผ่ตายตุยแน่ๆ
เป็นยังต้องตุยอ่ะ ว่าต้องตุย
มีแฟนว่ะ
มีไฟมีแฟนไหมครับ
ตึ๊ดตึ๊ด
ฮะเอ๊ะผู้ใดซื้อ
ไอ้เขาจะเฝ้าไปได้ครับผม
ผู้ใดเขาเป็นไผผู้ใด
นอกนั่งหางเครื่อง
เขาเป็นผู้ใด บักหึ่งนี่เป็นไผ
ครับผมโชว์นะครับผม
สงสัยอยู่บักหึ่งเป็นผู้ใดนี่ท่อนกันได้
สุดยอดครับ
เอาคือมาจับจูด
คือการ
ชอบผมว่าต่อ
หายใจแห้งเลยครับ
อันคุณก้อง
ครับผมคือครับแมนครับ
อัน มีความในใจมีความในใจอีหลีอัน
คนไกลเบอร์เก่าครับ
ว่า
นี้เอาไว้ก่อนอยู่ในใจเสมออยู่แล้ว
ครับผม เขาหยอกกันเขาหยอกกันเอ้ยเขาหยอกกัน
พี่ใต้มากเพลงละครที่กล่องแต่งอ่ะแต่ว่าเนี่ยบ่เคยฮ้องแบบจริงจังเลยจ้ะ
ครับ อ๋อ นาคีบอกครับคู่ครอง
แมนแมน
โอ้ยเป็นเกียรติหลายๆครับผม
สิจำเนื้อได้บ่เนี่ย ซอยในเรื่องกันจำบ่ได้
ได้ครับผมมาครับพี่น้องครับปรบมือครับผมพี่น้องครับคู่ครองจากพี่ต่ายอรไทยครับผม
บ่มีอีหยังมาพังทลาย ความหักเขาสองลงได้ มันดินสลาย ยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หักที่แลกด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความหัก ไอ้ยังก่อน
ความปวดร้าว
ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดเยอะ
โอ้ย
นี่
โอ้ยคุ้มแล้วเอามือนี่บ่ต้องกดตะกร้าหรอกหนีภัยหนีมันเลยพอใจแล้ว ขอบคุณมากครับ
โอ้ยเป็นแสดงอีหลีเปิดใจ
สุดยอดครับขอบคุณอะไรครับขอบคุณอะไรครับ
เพราะว่าเป็นเพลงที่ มันเป็นความหมายที่ดีมากๆเลยเนี่ย
นิรันดร
อื
ครับ
ม
จริง ๆ เนาะคนบ้านเฮานะภูมิใจครับ เอื้อยกับอ้ายเนี่ยเป็นไอคอนของคนบ้านเฮา
อ่าฮะ
ไอคอนหมายถึงว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหนือกว่าไอดอลเหนือกว่าไอดอลหมายถึงว่าทั้งการใช้ชีวิตการเป็นคนที่ยืนอยู่ใน